Welcome back WKP Auto วันนี้เรามีเรื่องที่แตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อย แต่รับรองว่าน่าสนใจและกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ปกติแล้วในช่องนี้คุณจะได้เห็นรีวิวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยีและเครื่องจักรแต่ครั้งนี้เราจะพูดถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ชิ้นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวและทำให้หลายประเทศหันมาจับตามอง นั่นก็คือขีปนาวุธรุ่นใหม่ของประเทศไทย ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงสมรรถนะ ความสามารถและที่สำคัญคือราคาที่หลายคนอยากรู้ว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ ก่อนอื่นเรามาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน ตัวขีปนาวุธมีลักษณะเรียวยาวติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกทางทหารแบบล้อยาง แปดคูณแปด ขนาดใหญ่ตัวรถดูแข็งแรงบึกบึนสามารถบอกได้เลยว่าออกแบบมาเพื่อใช้งานในพื้นที่สมบุกสมบัน การออกแบบของขีปนาวุธเองก็ดูล้ำสมัยและเน้นหลักอากาศพลศาสตร์อย่างชัดเจนทำให้รู้ได้เลยว่ามีการวิจัยและลงทุนทางวิศวกรรมไม่น้อย ในด้านสมรรถนะมีการระบุว่าขีปนาวุธนี้มีพิสัยยิงประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานและน้ำหนักหัวรบ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มขีปนาวุธพิสัยกลาง จุดเด่นคือสามารถใช้ตอบสนองภัยคุกคามจากระยะใกล้ไปจนถึงเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่อยู่ไกลได้ ระบบขับดันใช้เชื้อเพลิงแข็งข้อดีคือสามารถเตรียมพร้อมและยิงได้รวดเร็ว ต่างจากเชื้อเพลิงเหลวที่ต้องใช้เวลานานในการเตรียมการ ในส่วนของระบบนำวิถีมีการติดตั้งเทคโนโลยีการนำทางที่ทันสมัย ใช้การผสมผสานระหว่างระบบ จี พี เอส และ Inertial Navigation ทำให้มีความแม่นยำสูงวงกลมความคลาดเคลื่อน ซี อี พี อยู่ในระดับประมาณ ห้าสิบ เมตร หรือน้อยกว่านั้น ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมาก เมื่อมาดูแพลตฟอร์มการยิงขีปนาวุธติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกทางทหาร แปดคูณแปด ที่สามารถวิ่งได้บนสภาพถนนที่ยากลำบาก ทั้งดินโคลนหรือภูเขาซึ่งความสามารถในการเคลื่อนที่นี้ทำให้ระบบมีความยืดหยุ่นสูง สามารถเปลี่ยนตำแหน่งหรือซ่อนตัวได้ง่าย ลดความเสี่ยงที่จะถูกตรวจจับจากดาวเทียม ระบบยิงที่อยู่กับที่มักจะถูกจับตาได้ง่าย แต่แบบเคลื่อนที่เช่นนี้สามารถย้ายจุดยิงได้ตลอดเวลา ในแง่อำนาจการทำลายล้างขีปนาวุธรุ่นนี้รองรับหัวรบหนักประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัมส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุระเบิดแรงสูง ซึ่งเพียงพอที่จะทำลายอาคารขนาดใหญ่ ฐานทัพหรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญได้ แม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการถึงการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าระบบอาจถูกพัฒนาไปได้ในอนาคต อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือความน่าเชื่อถือ รายงานการทดสอบบ่งชี้ว่าขีปนาวุธรุ่นนี้ผ่านการทดสอบหลายครั้งและประสบความสำเร็จ Launch Sequence ทำงานได้อย่างราบรื่นขีปนาวุธเข้าถึงเป้าหมายตามที่ตั้งใจ และข้อมูลการติดตามแสดงให้เห็นถึงความเสถียรและความแม่นยำ ในด้านราคาถึงแม้จะไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่มีการประเมินว่าราคาต่อหนึ่งระบบอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐอเมริการวมทั้งตัวขีปนาวุธรถบรรทุกและอุปกรณ์สนับสนุนการยิงหากเปรียบเทียบกับระบบชั้นนำของโลก เช่น อิสกันเดอร์ของรัสเซียหรือ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ของสหรัฐอเมริกาที่มีราคาสูงกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ล้านเหรียญจะเห็นได้ว่าระบบของไทยมีราคาถูกกว่าเกือบครึ่ง ดังนั้นถามว่าคุ้มค่าหรือไม่ หากมองในมุมมองของภูมิภาคคำตอบคือใช่ขีปนาวุธนี้มอบทั้งความคล่องตัว ความแม่นยำและศักยภาพในการป้องปรามในขณะที่ใช้เงินน้อยกว่ามาก แน่นอนว่ามันก็มีข้อจำกัดพิสัยยังถือว่าสั้นกว่าเมื่อเทียบกับขีปนาวุธของมหาอำนาจระดับโลกที่มีพิสัยมากกว่า สองพัน กิโลเมตร และเพโหลดอาจไม่ใหญ่พอสำหรับหัวรบเชิงยุทธศาสตร์ที่หนักมาก แต่หากมองจากความต้องการป้องกันประเทศของไทย ระบบนี้ถือว่าเพียงพอ ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็เป็นสิ่งที่ควรพูดถึง รถบรรทุกและระบบเชื้อเพลิงแข็งทำให้การบำรุงรักษาทำได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับระบบเชื้อเพลิงเหลว ซึ่งต้องตรวจสอบบ่อยครั้งรายงานบอกว่าระบบนี้ถูกออกแบบให้ดูแลง่ายและมีค่าใช้จ่ายต่ำ คำถามต่อมาคือแล้วมันจะส่งผลต่อเสถียรภาพในภูมิภาคหรือไม่ แน่นอนว่าทุกครั้งที่มีการเปิดตัวอาวุธใหม่ เพื่อนบ้านย่อมมีความกังวลแต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้มีประวัติความขัดแย้งรุนแรงมากนัก เพียงแต่มีข้อพิพาทบางอย่างดังนั้นการมีระบบเช่นนี้ก็เหมือนกับการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยพร้อมจะปกป้องตนเองและจะไม่ยอมให้ถูกคุกคาม จากมุมมองของประชาชนบางคนอาจตั้งคำถามว่าทำไมไม่เอาเงินไปพัฒนาสาธารณสุขหรือการศึกษาแทน แต่รัฐบาลก็ให้เหตุผลว่าความมั่นคงคือพื้นฐานขององค์การพัฒนาด้านอื่นๆ หากไม่มีความปลอดภัยการลงทุนหรือการพัฒนาก็จะไม่มั่นคง สรุปด้านสมรรถนะแล้วขีปนาวุธรุ่นนี้มีความเร็วความแม่นยำและความคล่องตัวที่น่าประทับใจราคาก็อยู่ในระดับที่เหมาะสมข้อจำกัดคือพิสัยและเพโหลดแต่โดยรวมแล้วถือว่าเหมาะสมกับความต้องการเชิงป้องกันของไทย เวลาการเตรียมการยิงสั้นกว่า สิบห้า นาทีทำให้มีความสามารถในการ deploy ได้รวดเร็วมากระบบนำวิถีก็ทันสมัยทำให้ยากต่อการรบกวนหรือหลอกล่อถึงแม้ในยุคสงครามไซเบอร์ไม่มีระบบไหนที่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่าแข็งแกร่งพอสมควร รถบรรทุกที่ใช้บรรทุกขีปนาวุธก็มีข้อดีเรื่องความแข็งแรงและการวิ่งบนพื้นที่ทุรกันดาร แต่ข้อเสียคือขนาดใหญ่ทำให้การพรางตาอาจไม่ง่ายต้องอาศัยการพรางตัวและกลยุทธ์เสริม ถ้าพูดถึงตลาดต่างประเทศราคากับความสามารถที่ได้ถือว่าน่าสนใจ อาจมีบางประเทศที่สนใจหากไทยเลือกที่จะส่งออก แต่กฎเกณฑ์และข้อจำกัดระหว่างประเทศอาจทำให้ไม่ง่ายนัก เมื่อรวมทั้งหมดแล้วระบบขีปนาวุธใหม่นี้ของไทยถือว่าเป็นแพ็กเกจที่สมดุล ไม่ได้ดีที่สุดในโลกแต่คุ้มค่าและตอบโจทย์การป้องกันประเทศได้อย่างเหมาะสม มันคือก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ที่สูงขึ้น และนี่ก็คือรีวิวฉบับเต็มเกี่ยวกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ของไทย ถ้าคุณอยากให้เรานำไปเปรียบเทียบกับระบบของประเทศอื่นๆ เช่นอิสกันเดอร์ของรัสเซีย หรือแอกนีของอินเดีย ก็คอมเมนต์บอกเราได้เลย และอย่าลืมกดติดตาม WKP Auto เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ที่น่าสนใจแบบนี้อีก